พาแฟนๆรายการของเรานะฮะไปดูงานงานหนึ่งจัดขึ้นที่วัดโพตรงท่าเตียนนะฮะวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามนะฮะคือทางกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์นะครับเขาจัดงานนี้ขึ้นมาเขาเรียกว่ามหกรรมพุทธธรรมนำสื่อสร้างสันติสุขปีที่สองครับท่านผู้ชมฮะสื่อทำดีท่องโลกพระพุทธศาสนาทั้งในรูปแบบออนไลน์
ค่ะ
นี่นะฮะแล้วก็ onsite เป็นแบบ Walk Rally นะ
อืม
ธรรมนำจิตสื่อนำใจเสริมสร้างเด็กเยาวชนให้มีภูมิคุ้มกันรู้เท่าทันสื่อด้วยธรรมะครับ ก็มีสมเด็จพระมหาธีราจารย์กรรมการมหาเถรสมาคมนะฮะเจ้าวาดวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามเป็นประธานฝ่ายสงฆ์เปิดงานมหกรรมนี้นะครับท่านผู้ชมฮะและนายเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมในฐานะรองประธานกรรมการกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์เป็นประธานฝ่ายฆราวาสครับแล้วก็ท่านปลัดกระทรวงวัฒนธรรมนะฮะคุณยุพาทวีวัฒนกิจบวรแล้วก็ยังมีผู้จัดการกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ดรธนกร นะฮะก็มาร่วมงานนี้ด้วยนะครับท่านผู้ชมฮะแล้วก็ไปชมนิทรรศการที่มาตั้งไว้ในบริเวณการจัดงานนี้นะครับก็เรียกว่าเป็นปีที่สองแล้วนะฮะสื่อทำดีเพื่อให้ทุกท่านร่วมท่องโลกพระพุทธศาสนาเข้าถึงธรรมะได้ง่ายสามารถนำหลักธรรมในพระพุทธศาสนาไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ครับแล้วก็พุทธศาสนิกชนนะฮะ
ค่ะ นะคะ
ที่สนใจเนี่ยก็จะได้เข้าถึงสื่อดีๆทางพระพุทธศาสนาทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศนะครับพร้อมทั้งขยายช่องทางการสื่อสารสร้างเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้สาระสำคัญเกี่ยวกับสื่อทางพระพุทธศาสนานะครับสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้ผลิตสื่อ และกลุ่มเป้าหมายในการมุ่งมั่นผลิตสื่อที่ปลอดภัยและสร้างสรรค์ทั้งในรูปแบบออนไลน์และออนไซต์ด้วยนะครับท่านผู้ชมฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ซึ่งหลักธรรมคำสอนนะคะของศาสนาสามารถสร้างให้เด็กและเยาวชนนะคะ มีภูมิคุ้มกันรู้เท่าทันและใช้สื่ออย่างสร้างสรรค์ ซึ่งเด็กและเยาวชนรุ่นใหม่นี้นะคะ จะเป็นพลังสำคัญค่ะ ในการขับเคลื่อนและพัฒนาประเทศต่อไปในอนาคตสำหรับกิจกรรมนี้นะคะ จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบสี่ ธันวาคมที่ผ่านมานี้นะคะ ซึ่งก็ได้รับความสนใจเป็นอย่างมากนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดกันนะคะ จากท่านเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมค่ะ
วันนี้เป็นวันซึ่งกระทรวงวัฒนธรรมนะครับโดยกองทุนสื่อสร้างสรรค์นะครับ ได้ กราบเจ้าอาวาสธีราจารย์นะครับพระเดชพระคุณนะครับเจ้าอาวาสวัดพระเชตุพนมาร่วมเป็นประธานในพิธีนะครับ เปิด การดำเนินการในเรื่องของการรณรงค์นะครับซึ่งเป็นยุทธวิธีวิธีหนึ่งนะครับที่จะ เอาเรื่องทำเราทำดีนะครับเอาหลักธรรมะนะครับมาเป็นสื่อในการที่จะส่งสัญญาณไปยังเยาวชนของเรานะครับซึ่งเป็นต้นกล้านะครับผ่านไปยังทางผู้ปกครองก็ดีนะครับครูบาอาจารย์รวมทั้งพระภิกษุสงฆ์ทั้งหลายซึ่งเป็นเบ้าหลอมเนี่ยนะครับ เพื่อจะได้ช่วยกันนะครับปลูกฝังอุดมการณ์ของเด็กนะครับในปัจจุบันนี้ที่พร้อมที่จะเป็น ผู้ใหญ่ในวันข้างหน้าที่เป็นผู้มีคุณธรรมที่ที่สูงส่งแล้วก็เป็นคนดีของชาติบ้านเมืองนะครับจุดตรงนี้จึงเป็นจุดแรกนะครับที่เรารณรงค์แล้วก็จะทำอย่างต่อเนื่องนะครับโดยหลักการของกองทุนเหล่านี้นะครับเราจะมุ่งทำในในเชิงออนไลน์ ไปแพร่ไปยังทั้งในประเทศและต่างประเทศให้อย่างกว้างขวางนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ เพื่อให้เน้นไป ตรงเป้าตรงประเด็นของรัฐบาลนะครับมุ่งที่จะจะดูแลลูกๆหลานซึ่งเป็นวัยเด็กนั้นนะครับได้รับ ความรู้นะครับคู่คุณธรรมที่ให้มากที่สุดเมื่อเติบใหญ่แล้วเขาจะได้เป็นผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ใจดีผู้ใหญ่ที่มีคุณธรรมนะครับเป็นตัวอย่างที่ดีของลูกหลาน
ทางออนไลน์ก็ง่ายๆเลยนะครับ
เอาเอา
พิมพ์เข้าไปที่มหกรรมพุทธธรรมนำสื่อสร้างสันติสุขนะครับ ชื่อเต็มก็คือ ดับเบิลยู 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 ดอท มหกรรมพุทธธรรมนำสื่อสร้างสันติสุข ดอท คอม นะครับแล้วรวมทุกอย่างไว้ในนั้นเลยนะครับอยู่ที่ไหนในโลกนี้บนโลกนี้นะครับเพียงแค่ใช้ปลายนิ้วสัมผัสนะครับเข้าไปดูได้หมดนะครับมีการ์ตูนแอนิเมชันนะครับมีเพลงธรรมะยังมีนะครับมี ภาพยนตร์นะครับมี ซีรีส์นะครับแอนิเมชันนะครับแบบปีตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับก็ มีฝีมือในการพัฒนาทำแอนิเมชันเนี่ยของไทยเรานะครับที่มาทำสื่อธรรมะเนี่ยถือว่าฝีมือดีใช้ได้นะครับสู้ต่างประเทศได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นฝากเชิญชวนติดตามนะครับ มหกรรมพุทธธรรมนำสื่อสร้างสันติสุขทางออนไลน์ครับ
อืม
ค่ะ
ก็สามารถติดตามทางออนไลน์ได้ด้วยนะครับท่านผู้ชมฮะ
ค่ะ